มัยก่อนฮวงคือลมจุ้ยคือน้ำเราสังเกตว่าน้ำเนี่ยเราเห็น ก็คือจุ้ยถูกไหมแต่ฮวงคือลมเนี่ยเราสัมผัสได้แต่เราไม่เคยเห็นนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเรารู้ว่าเนี่ยมีลมแต่เราไม่เคยเห็น
แต่ Facebook อ่ะ
ฉะนั้นถึงบอกว่าเราอยู่ระหว่างของสองสิ่งทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น
ก็ต้องไปดูยอดตรงนี้แต่คนดูไม่เยอะหรอก คนดูนิดเดียว ยอดดูนะยอดคนเห็น
ฉะนั้นไอ้ส่วนที่มองเห็นเนี่ยเรารู้แล้วว่าตรงนี้คือถนน
คนเห็น แต่ยอดต้องไปนั่งจิ้มอีกที
ตรงนี้คือตึก ส่วนที่มองไม่เห็นก็คือเรื่องของพลังงาน ทางฮวงจุ้ยก็คือพลังชีที่บอกว่าซินแสต้องใช้เข็มทิศจีนวัดก็คือไอ้พลังงานที่มองไม่เห็นนั่นแหละนะฮะ
อืมใช่
ทีนี้
คนน่ะเริ่มลง
ถ้าเกิดว่า
คอนเทนต์มันก็
นี่นะฮะ
ไม่น่าฟังค่ะ กับบางคนก็ฟังบางคน
สูงไปใช่ไหม
ปรับปรับระดับขึ้นนิดหนึ่งอ่าประมาณนี้ค่ะ
อ่าโอเคนะฮะ อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะโอเคนะฮะ
ไม่ได้ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราอ่ะอยู่บ้านที่ฮวงจุ้ยดีเนี่ย นะครับนอกจากเรื่องของเอ่อชัยภูมิที่ตั้งแล้ว นะครับสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งของบ้านเป็นประการด่านแรกเลย คืออะไรให้ทาย
มีใครทราบไหมคะ มีใครอยากตอบไหมคะ
สำคัญเลยอันเนี้ยคือพลังงานดีไม่ดีเนี่ยแต่จะดีกับบ้านหรือไม่ดีกับบ้านอยู่ที่อันเนี้ย ห้องนอน หา มีใครตอบได้ไหม ผมเฉลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมีคนตอบถูกแน่เลย
<laughs>
ประตู
อ่า
ถ้าเราเปรียบบ้านเป็นคน ประตูก็คือปากคน ปากเราบริโภคอาหารเข้าไปส่วนประตูเป็นทางผ่านของพลังชีทั้งดีและไม่ดี ฉะนั้นการที่เราอยู่บ้านหลังหนึ่งแล้วเรามองออกไปหน้าบ้านเราจะเห็นลานกว้างหน้าบ้านภาษาจีนเขาเรียกเหม่งตึง หรือลานนกกระจอกแดงหรือหงแดงก็ได้ ฉะนั้นลานตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ชะลอรับพลังงานก่อนที่จะผ่านเข้าตัวบ้าน แล้วมันจะผ่านจากหน้าประตูบ้านเข้ามา ฉะนั้นบ้านใดที่มองออกไปหน้าบ้านแล้วโอ้โหมีแต่ของละเกะละกะรกไปหมดหรือไปเอาหินรูปทรงประหลาดประหลาดมาตั้งพวกนี้ส่งผลด้านลบทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะมีอยู่หลังหนึ่งผมไปดูมาไม่นานนี่เองนะครับบ้านเขาสร้างไว้ก็ขนาดใหญ่กำลังพอสมควรจะสร้างเสร็จอยู่แล้วไปมีหินรูปทรงประหลาดในทางซินแสถือว่ารูปทรงประหลาดเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม แล้วก็ไปตำแหน่งเนี้ยไปชงเตี่ยไปชงกับทิศ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการมีครอบครัวพอดีบ้านหลังนี้ลูกสาวสี่คนไม่แต่งงาน ไม่ธรรมดานะฮวงจุ้ยเนี่ย นะฮะนะครับบางทีบางอย่างถ้าเกิดมันชงเนี่ยมันปะทะเนี่ยมันก็ส่งผลตรงๆเลยกับบ้านบ้านหลังนั้นฉะนั้นเราเข้าไปอยู่บ้านหลังใดหลังหนึ่งเราจะรู้ได้เอง